เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อระบบ MyOrder กับ Line OA กันนะครับทุกคนนะ ก่อนอื่นนะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้ามาในระบบของ MyOrder นะครับ ให้ไปที่กล่องข้อความครับทางด้านซ้ายมือเนาะตรงนี้นะครับมันจะมีให้เชื่อมต่อ Line OA นะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับทางด้านขวานี้นะครับแล้วกดเพิ่ม Line OA ได้เลยพอมาถึงหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นว่าให้เชื่อมต่อ Line OA นะครับแล้วกดเพิ่ม Line OA ครับ นี่จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะหน้านี้เนาะวิธีการเพิ่มนะครับไม่ยากนะทุกคนมันจะมีคู่มือนะครับในการเชื่อมต่อนะครับอยู่ทางซ้ายนี่นะครับเนี่ยเราสามารถดูเลื่อนได้เลยนะครับ ซึ่งมันละเอียดมากๆนะทุกคนนะก็เดี๋ยวผมนะครับจะลองทำตามให้ทุกคนดูนะครับว่ามันง่ายแค่ไหนนะฮะก่อนอื่นนะครับเรากดลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบนะครับในเว็บไซต์ของ Line OA นะครับหรือว่า Line Business ID นะครับกดได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดหน้าต่างคู่นะครับ ทุกคนจะได้ไม่งงเนาะก่อนอื่นนะครับให้ทุกคนเข้าระบบ Line OA นะครับไม่ว่าจะเข้าด้วยระบบ Line หรือว่าบัญชีธุรกิจก็ได้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าระบบสักครู่นะครับ หลังจากที่ทุกคนนะครับเข้ามาในระบบของ Line OA เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีให้เลือกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมีหลาย account นะครับก็เลือก account ที่ต้องการได้เลยนะครับ ทุกคนเนาะผมก็จะเลือก account นี้นะทุกคน เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ทุกคนทุกคนจะเห็นมุมบนนะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นID เนาะเนี่ยตรง at แล้วแต่คนนะครับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ copy นะครับ basic ID ตรงนี้มาได้เลยนะครับนี่ลากคลุมแล้วก็คลิกขวาคัดลอกนะครับแล้วเราก็ copy นะครับมาวางในหน้าของ My Order นะครับ ตรงนี้นะครับ Premium ID ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ รอสักครู่นะครับ ระบบนะครับจะทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกสีเขียวแบบนี้นะครับ แปลว่าสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ ทุกคน เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ พอมาถึงขั้นตอนที่ 2 นี้นะครับ มันก็จะมีคู่มือแบบขั้นตอนแรกให้เราดูเลยนะทุกคนนะ เราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันละเอียดมากๆนะครับ สามารถทำตามได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็ไปที่หน้าต่างของ Line OA เหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่การตั้งค่านะครับ ทางด้านขวานะครับ มุมบนขวานี่เนาะ แล้วเราก็เลือกตรงที่ Messaging API ตรงนี้นะครับ นี่ กดคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ กดเปิดใช้งาน Messaging API ครับ ตรงนี้นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ หรือว่าปุ่มเขียวๆตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าสร้าง provider ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่าสร้าง provider ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยสร้างเนาะ เราให้พิมพ์คำว่า my order ไปนะครับ my order นะครับ นี่พิมพ์คำว่า my order แบบนี้นะครับ แล้วกดยอมรับได้เลยนะครับ ซึ่งผมนะครับเคยพิมพ์ไว้อยู่แล้วนะ ผมก็ติ๊กถูกตรงคำว่า my order ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยอมรับได้เลยครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่สามารถสร้าง provider ได้นะครับ ให้ทำการกรอกชื่อแล้วก็อีเมลลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะสามารถสร้าง provider ได้นั่นเองนะทุกคนนะแล้วกดตกลงครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่าชื่อบัญชี Line OA ของเรานะครับ ชื่อว่าอะไรเนาะของผมจะเป็นชื่อตัว J ตัวเดียวนะฮะ แล้วมันจะขึ้นว่า provider ของเรานะครับ ก็คือ my order นะครับ ที่ผมให้ทุกคนกรอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็กดตกลงได้เลย มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เรานะครับก็คัดลอก Channel ID นะครับกับความลับของ Channel นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะฮะเออคัดลอกนะครับไปวางในระบบของ MyOrder นะทุกคน ผมจะกดคัดลอกนะครับ เอาเป็น Channel ID ก่อนนะครับ แล้วก็มาวางที่หน้า My Order นะครับทางด้านซ้ายนี่เนาะ ผมแนะนำนะครับให้เปิด 2 จอแบบผมนี้นะครับ เป็นหน้าต่างเล็กๆนะครับ มันจะได้ไม่งงเนาะแล้วก็คัดลอกความลับ Channel นะครับ นี่ Channel Secret นะฮะ วางได้เลยปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ กดยืนยันครับ มันก็จะขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับว่าเรานะครับสามารถใช้ได้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะบอกว่า ID นี้สามารถใช้ได้ Channel Secret นี้สามารถใช้ได้นะครับ และเรานะครับจะเห็นคำว่า Webhook URL นะครับ นี่มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดคัดลอกนะครับ แล้วก็มาวางในหน้าของ Line OA เรานะครับ หรือว่า Line Official Account นะครับที่เราเข้าเมื่อกี้เนาะ กด Ctrl V วางได้เลยครับ นี่ หรือจะกดคลิกขวาก็ได้นะครับ แล้วกดวางเนาะ แล้วกดบันทึกครับ มันจะขึ้นว่าบันทึกแล้วแบบนี้นะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับ มากดคำว่าถัดไปในระบบ MyOrder ได้เลยเนาะผมกดถัดไปครับ มันก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 นะทุกคนนะ แล้วก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ ไปยังเว็บไซต์ของ Line Developer นะครับ นี่กดหนึ่งทีครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทางด้านขวาเหมือนเดิมนะทุกคน นี่มาตรงนี้เนาะ แล้วกดตรงนี้นะครับ Start Console นะฮะ มันก็จะมาที่หน้านี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับ เลือก Provider ตรงนี้นะครับ เป็น My Order นะครับ กดคลิกหนึ่งทีครับ แล้วเราก็เลือก Account นะครับ Account ของ Line OA นะครับ ที่เราต้องการเปิดนะครับ ของผมนะครับก็จะเป็นตัว J ตัวนี้นะครับ ที่ผมได้เพิ่มไปเมื่อกี้เนาะ ของทุกคนก็จะเป็นอันที่ทุกคนได้เลือกไว้เลยนะครับ ทุกคน ก็คลิกหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นนะครับ ไปคำว่า Messaging API เหมือนเดิมครับ นี่ แล้วให้เลื่อนหา Channel Access Token นะครับ ทุกคนจะเห็นคำว่า issue นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นี่ issue ตรงนี้นะฮะ เรากดคลิกไปหนึ่งทีครับ มันจะขึ้นแบบนี้มานะทุกคน แล้วก็คัดลอกนะครับ Channel Access Token นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับทุกคน นี่นี่ตัวนี้เลย นี่นี่แล้วกดคัดลอกได้เลยนะครับ นี่เป็นรูปกระดาษตรงนี้นะฮะ นี่ Copy เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอามาวางในหน้าของ My Order นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ที่เป็นดอกจันนะครับ นี่ มันจะมีช่องหรือว่ากล่องข้อความไว้ให้พิมพ์นะครับ แล้วก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็วางได้เลยครับ นี่ รอสักครู่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นติ๊กถูกมาแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ Channel Access Token นี้ได้นั่นเองนะครับทุกคนนะ แล้วกดถัดไปได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือไปที่หน้าของ Line Official Account เหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงตัวสีฟ้านะครับ มันก็จะพาเรานะครับมาเลือกหน้า Line OA เหมือนเดิมนะทุกคนนะ เราก็เลือกบัญชีของเราเหมือนเดิมครับ ผมไว้ด้านขวาเราจะได้ไม่งงเนาะ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ทางด้านซ้ายก็จะมีคู่มือบอกเหมือนเดิมนะครับทุกคน ให้ไปที่ setting นะฮะ การตั้งค่าเนาะ แล้วก็ไปที่เมนูนะครับ response setting นะครับ หรือว่าการตั้งค่าการตอบกลับนั่นเองนะครับทุกคน ผมก็ไปที่การตั้งค่าการตอบกลับใน Line Official Account ของผมนะครับ คลิกไปหนึ่งทีครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะทุกคน ตรงคำว่าแชทนะครับ ทุกคนนะครับจะเห็นว่ามันเปิดอยู่นั่นเองนะครับ เราก็กดปิดไปได้เลยครับ ให้สีเขียวนี้มันหายไปนะครับ ให้มันกลายเป็นสีเทานั่นเองนะทุกคน แล้วกดปิดใช้งานครับ แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วเราก็เลื่อนนะครับ หาคำที่เขียนว่า webhook นะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เราก็กดเปิดใช้งานได้เลยครับ ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นั่นเองนะทุกคนเนาะ ในส่วนของข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะครับ แล้วก็ข้อความอัตโนมัติเนี่ย เราจะเปิดใช้งานหรือไม่เปิดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นpolicy ของ Line OA นะครับ ถ้าหากเรานะครับเชื่อมเข้ากับระบบ MyOrder แล้วนะครับ เราจะไม่สามารถสนทนาผ่าน Line Official ได้นะครับ เพราะว่าเราได้ปิดฟีเจอร์ในการตอบข้อความไปแล้วนั่นเองเนาะ เราจะสามารถสนทนาผ่านระบบ MyOrder ได้เท่านั้นนะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็สามารถเปิดปิดได้นั่นเองนะทุกคน แค่นี้เองนะทุกคนนะ ไม่ต้องกดอะไรใน Line OA แล้วนะครับ เราก็เข้ามาที่ระบบ MyOrder เหมือนเดิมนะทุกคนหน้านี้นะหน้าเดิมเนาะ เรากดยืนยันนะครับทำตามขั้นตอนจากตัวอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราทำตามทุกขั้นตอนแล้วเรากดติ๊กถูกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าใจเงื่อนไขนะครับของโหมดบอทและโหมดแชทเนาะ หลังจากนั้นนะครับกดยืนยันได้เลยครับ ก็จะขึ้นว่าเพิ่ม Line OA สำเร็จแล้วนั่นเองครับ ก็จะขึ้นมาที่หน้านี้เลยนะครับ นี่จัดการ Line OA นะครับ ก็คือขึ้นชื่อ Line OA ของเราเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีลิงก์ URL Webhook นะครับ แล้วก็สถานะนะครับใช้งานได้เนาะ แล้วก็มีรายละเอียดของบัญชีนะครับ แล้วก็สามารถนำออกได้เช่นกันนะทุกคนนะ กดนำออกเนี่ยก็สามารถกดยืนยันแล้วก็นำออกได้เลยนะครับ ไปที่กล่องข้อความเหมือนเดิมนะทุกคน ทุกคนจะเห็นนะครับว่าตรงนี้นะครับมันจะเป็นเพจอยู่ใช่ไหมครับ ผมสามารถกดตรงรูปไลน์ตรงนี้นะครับ ก็คือสลับบัญชีไปยัง Line Official Account นั่นเองนะทุกคนนะ กดคลิกหนึ่งทีครับ มันก็จะเป็นหน้าแชทของ Line Official Account ของเราแล้วนั่นเองนะครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะทุกคน อย่างที่บอกครับสามารถเชื่อมใหม่หรือว่าเอา Account ออกก็ได้นะครับ โดยการไปที่จัดการข้อมูลนะครับ ทางด้านซ้ายนี่นะครับ แล้วก็จัดการ Line OA นะครับ ก็สามารถนำออกได้นะครับ หรือจะกดเพิ่ม Line OA อันใหม่ก็ได้นะทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับทำการทัก Line OA ตัวนี้ไปนะครับ ว่ามันจะเด้งเข้าระบบ My Order หรือเปล่านะทุกคนนะ ทุกคนจะเห็นนะครับว่ามีทักแชทขึ้นมาแล้วนะครับนี่ถ้าเกิดใครเปิดสถานะเป็นออฟไลน์ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ว่าถ้าเกิดเรากดแชทกับลูกค้าแล้วสถานะนะครับ จะเปิดเป็นออนไลน์โดยอัตโนมัตินั่นเองนะทุกคนนะเรากดรับทราบครับ ก็จะขึ้นแชทมาแล้วเห็นไหมสวัสดีครับนะลูกค้าส่งมาเนาะเราก็สามารถตอบกลับได้ปกติเลยนะครับ เหมือนกับที่เราเชื่อมเพจหรือว่า Facebook กับระบบ My Order เลยนะครับคือเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยสามารถตอบกลับกันได้ปกตินะครับ แล้วก็แชทเด้งปกติเลยเนาะ เนี่ยสติกเกอร์อะไรก็เด้งมาหมดนะครับ เหมือนเราคุยไลน์กับลูกค้าแบบธรรมดาเลยครับสามารถกดเปิดบิลตรงนี้ได้เลยนะครับ เหมือนกับเพจ Facebook เลยนั่นเองนะครับ ทุกคนนะ ในส่วนของวิธีการต่างๆนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยแบบคีย์ข้อมูลหรือว่าเปิดบิลนะครับ ก็สามารถสอบถามแอดมินของ My Order ได้นะครับ หรือว่าจะหาดูคลิปในช่องของเราก็ได้นะครับ มีคู่มือในการเปิดบิล หรือว่าสร้างเลขพัสดุต่างๆอยู่นั่นเองนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ทุกคนดูนะครับว่าการคีย์ออเดอร์นะครับคีย์ยังไงเนาะก็เดี๋ยวเรารอลูกค้านะครับส่งที่อยู่มาให้เราเนาะ เห็นไหมครับพิมพ์ไปก็เด้งปกตินะทุกคนนะ เห็นไหมครับลูกค้าก็สามารถพิมพ์คุยกับเราได้ปกตินะครับมีสติ๊กเกอร์มีอีโมจิอะไรต่างๆขึ้นมาแบบปกติครบเลยนะครับก็มาต่อกันที่การเปิดบิลเนาะก็หลังจากที่ลูกค้าส่งที่อยู่มานะครับเราก็กด Copy ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะคลิกขวาคัดลอกนะครับแล้วก็มาวางในช่องนี้เนาะช่องเปิดบิลนะครับทางด้านขวาเนาะ วางไปนะครับระบบนะครับก็ทำการกรอกที่อยู่ให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับทุกคนนี่ชื่อนามสกุลเบอร์โทรที่อยู่นะครับตำแหน่งผู้รับนะครับก็คือขึ้นมาหมดเลยนะครับถ้าเกิดที่อยู่ตรงนี้มันครบนะทุกคนนะเราสามารถเพิ่มอีเมลนะครับหรือว่าหมายเหตุก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับไม่ได้บังคับนะทุกคนเนาะเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับมาเพิ่มสินค้านะครับก็กดตรงเพิ่มสินค้าในระบบตรงนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับว่าในระบบของเราเนี่ยมีสินค้าอะไรบ้างนะครับผมเลือกอันนี้นะครับผมมีอันเดียวเนาะผมก็เพิ่มไปนะครับ1อัน แล้วกดเพิ่มสินค้าครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่ค่าจัดส่งนะครับหรือว่าส่วนลดเนาะถ้าเกิดมีก็ใส่ไปนะครับถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ และตรงรูปกระดิ่งนี้นะครับก็คือการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับทุกคนนะก็คือแจ้งเตือนการเปิดบิลนะครับให้ลูกค้าของเรารู้นั่นเองนะครับถ้าผมกดคลิกซ้าย1ครั้งนะครับก็คือจะเป็นการปิดการแจ้งเตือนนั่นเองนะครับทุกคนนะจะเป็นแบบรูปขีดๆขึ้นมาตรงกระดิ่งนี้นะครับก็คือปิดการแจ้งเตือนเนาะแต่ผมจะเปิดไว้นะครับแล้วก็กด ยืนยันสินค้าครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนี้นะครับว่าคุณได้ทำการสั่งซื้อสินค้าดังนี้นะครับสินค้า test 01ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เนาะแล้วก็ราคา100บาทนะครับนี่ยอดรวม100บาทที่อยู่การจัดส่งครับชื่อคุณนี้เบอร์โทรที่อยู่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้ให้กับลูกค้าเราได้รับทราบเลยนะครับก็คือเหมือนกับ Facebook เป๊ะๆเลยนะทุกคนนะการเปิดบิลเนาะต่อไปนะครับการชำระเงินนะครับเราสามารถกรอกได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบ COD หรือว่าเก็บเงินปลายทางเองนะครับทุกคนนะถ้าเกิดแบบโอนเงินนะครับเราสามารถรอลูกค้านะครับโอนเงินมานะครับแล้วก็ลากสลิปนะครับมาใส่ช่องนี้ก็ได้เลยนะครับมันก็จะทำการตรวจสอบสลิปให้เราอัตโนมัตินะครับก็เลยไม่ต้องกลัวพวกสลิปปลอมอะไรอย่างนี้ครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับเพราะว่าระบบของ MyOrder เนี่ยสามารถตรวจสอบได้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะแต่ของผมนะครับจะเลือกเป็นแบบ COD เก็บเงินปลายทางนะครับ หลังจากนั้นนะครับกดบันทึกได้เลยครับ ก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับว่าการชำระเงินนะครับเป็นแบบเก็บเงินปลายทางหรือว่า COD นั่นเองนะครับทุกคนนะแล้วกลับมาที่หน้าเปิดบิลนะครับแล้วกดคำว่าเปิดบิลใหม่ได้เลยครับมันจะขึ้นว่าเปิดบิลใหม่สำเร็จแล้วนะทุกคนเนาะหลังจากนั้นนะครับเราไปที่คำสั่งซื้อรอดำเนินการนะทุกคนนะมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับนี่เลยเนาะคำสั่งซื้อรอดำเนินการผมนะครับก็คือช่องทางนะครับก็จะเป็นรูปของ Line OA ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะทุกคนนะที่เราได้แบบคุยแล้วก็เปิดบิลกับลูกค้าไว้นะครับก็จะมีเบอร์โทรชื่อสินค้านะครับการเก็บเงินแบบ100บาท COD เก็บเงินปลายทางนะครับก็ขึ้นวันเวลาต่างๆมาครบถ้วนนะครับเราสามารถแก้ไขหรือว่าลบคำสั่งซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยสามารถกดแก้ไขตรงนี้นะฮะจะ upsell หรือว่าเล่นลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆนะครับได้เหมือนกันกับเพจ Facebook เลยนะครับก็ถ้าเกิดใครสงสัยหรือว่าทำตรงไหนไม่เป็นนะครับสามารถติดต่อสอบถามครับแอดมินของ My Order ได้เลยนะครับมีแอดมินคอยดูแล 24 ชั่วโมงนะครับไม่มีวันหยุดเนาะเดี๋ยวผมจะทำการสร้างต่อนะครับผมติ๊กถูกที่หน้าออเดอร์นะครับถ้าทุกอย่างแบบเรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลต่างๆแบบถูกต้องครบถ้วนนะครับกดยืนยันรายการได้เลยนะครับทุกคนนะ กดตกลงครับ มันก็จะไปอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อสำเร็จนะครับ คลิกหนึ่งทีครับ หลังจากนั้นนะครับ ติ๊กถูกที่หน้าออเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือตรงหน้าที่เป็นแบบช่องทางของ Line OA ของเราเนาะทุกคนนะ แล้วก็ติ๊กถูกครับ แล้วกดสร้างเลขพัสดุครับ ถ้าเกิดใครใช้แฟลชนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นแฟลชได้นะครับ หรือเลือกขนส่งที่เราต้องการได้เลยเนาะทุกคนเนาะ ผมก็จะเลือกเป็นไปรษณีย์นะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เรากดสร้างเลขพัสดุได้เลยครับ ถ้าเกิดใครขึ้นแบบนี้นะครับ แปลว่าเรานะครับยังไม่ได้ตั้งที่อยู่เข้ารับสินค้าของช่องทางนี้นั่นเองนะทุกคนนะ เรากดไปตั้งค่าที่อยู่ก่อนได้เลยนะครับ กดเพิ่มสถานที่เข้ารับสินค้านะครับที่มุมบนขวาเนาะ แล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับ ผมจะเป็น test แล้วกันครับ test 01นะครับชื่อผู้ส่งก็01เหมือนกัน กรอกรหัสไปรษณีย์นะครับ ก็คือเลือกรหัสไปรษณีย์ครับของที่อยู่เราได้เลยเนาะ มันก็จะขึ้นที่อยู่มาให้แบบนี้นะครับ เราก็เลือกตำบลอำเภอจังหวัดให้ถูกต้องนะครับ ตรงกับที่อยู่ของเราเนาะ เช็ครายละเอียดต่างๆครับ เช็คข้อมูลให้เรียบร้อยนะทุกคนนะ อีเมลนะครับ ไม่จำเป็นต้องกรอกก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บังคับเนาะ แต่ว่าชื่อนะครับ ชื่อร้านนะครับ ชื่อผู้ส่ง เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ต่างๆนะครับ ต้องถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะให้ขนส่งนะครับ เข้ารับสินค้าเราได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะทุกคนนะ แล้วก็เลือกช่องทางนะครับ ก็เป็น Line OA นะอันนี้เนาะ แล้วกดบันทึกได้เลยครับ แค่นี้นะครับ ก็ตั้งที่อยู่ในการเข้ารับสินค้าเสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆเนาะ ก็ไปที่คำสั่งซื้อสำเร็จเหมือนเดิมครับ เลือกออเดอร์ที่เราต้องการนะครับ ก็คืออันนี้เลยนะทุกคนนะที่เป็น Line OA ของเรานะครับ แล้วกดสร้างเลขพัสดุครับ ผมเลือกเป็นไปรษณีย์เนาะ หรือใครจะเลือกขนส่งอื่นก็ได้นะทุกคนนะ เอาที่เราสะดวกเลยนะครับ กดสร้างเลขพัสดุครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าสร้างเลขพัสดุสำเร็จนะครับ เราสามารถแจ้งเตือนเลขพัสดุก็ได้นะครับ หรือเราจะไม่แจ้งก็ได้นะครับ ก็คือกดไว้คราวหลังเนี่ยมันก็จะไม่แจ้งนะครับ แต่ผมจะกดแจ้งนะครับกดแจ้งเตือนเลขพัสดุครับ มันก็จะเด้งแชทไปหาลูกค้าแล้วนะทุกคนนะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับที่กล่องข้อความเนาะ แล้วกดเลือกเป็น Line OA นะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นว่า My Order ระบบแจ้งเลขพัสดุนะครับ ตรวจสอบได้ที่นี่เลยนะ สามารถตรวจสอบได้ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือสามารถคลิกลิงก์นี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบเลขพัสดุได้เลยนะครับ นี่ผมกดให้ดู เห็นไหมครับ มันจะขึ้นเลขพัสดุนี้มาให้นะครับ นี่ ลูกค้าก็สามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ ทุกคนกลับมาที่หน้าของ My Order นะครับ ไปที่คำสั่งซื้อสำเร็จเหมือนเดิมครับ แล้วก็เลือกที่ออเดอร์นะครับทำต่อนะครับ ก็สามารถกดพิมพ์ใบส่งของนะครับ แล้วก็เลือกรายละเอียดต่างๆนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เลือกเครื่องปริ้นเนาะ แล้วก็กดพิมพ์ใบส่งของนะครับ เนี่ยหลังจากที่เรากดพิมพ์กดปริ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็กดเรียกรถเข้ารับนะครับ ตรงรูปรถนี้ได้เลยนะทุกคนเนาะ ในส่วนของวิธีการพิมพ์ใบส่งของนะครับ หรือว่าเรียกรถเข้ารับต่างๆนะครับ ก็จะเหมือนกับที่ผมเคยสอนไปในครั้งก่อนๆครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าจำไม่ได้แล้วเนี่ย ก็สามารถสอบถามแอดมินของ MyOrder ได้เหมือนเดิมนะครับ แอดมินคอยตอบคอยดูแล 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Line OA กับระบบ MyOrder นะครับ ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนติดปัญหาตรงไหนก็สามารถติดต่อสอบถามแอดมินของ MyOrder ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ